อยู่หน้าบ้านไปก่อนแป๊บนึง ถ้าตัดมันก็จะออกลูกเยอะ ตัดก็ออกลูกเยอะนะคะ จะเก็บใบหม่อนจ้ามาถึงแล้วไม่เจอเจ้าของ เดี๋ยวไป ไปหาเจ้าของก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะเก็บใบหม่อนจ้ามาถึงแล้วไม่เจอเจ้าของ เดี๋ยวไป ไปหาเจ้าของก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะเก็บใบหม่อนจ้ามาถึงแล้วไม่เจอเจ้าของ เดี๋ยวไป ไปหาเจ้าของก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง แล้วค่อย เลี้ยงไว้ นี่ผักอะไรเนาะ ผัก กินได้หรือเปล่าอ่อมเขาบอกว่า ตรงนู้นก็เยอะอยู่ ไม่ได้เอาถุงมาใส่ด้วย ก็อยู่ไม่ไกลกันค่ะเพื่อนๆเดินมาก็ถึง ใบหม่อน เดี๋ยวไปเก็บใบหม่อนจ้า มาถึงแล้วเจ้าของ เก็บใบหม่อน เลี้ยงไว้ นี่ผักอะไรเนาะ ผัก กินได้หรือเปล่าอ่อมเขาบอกว่า เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วร้อนอยู่หน้าบ้านแล้วเย็นสบาย ค่ะเพื่อน ว่าแกงอ่อม ก็ไปแกงอ่อมอร่อย อืม มันผักมันกินได้เออจำได้ค่ะ เลยเอาไม่หมด เอาไม่หมด แค่นี้พอ แค่กินพอกินพอ เก็บใบหม่อนไป ชงน้ำแบบน้ำชากิน เจ้าของไม่อยู่เจ้าของไปไหนเนาะต้องไปหา สวัสดีค่ะ อันนี้ไปเก็บแค เก็บแค ถ้าตัดมันก็จะออกลูกเยอะ ตัดก็ออกลูกเยอะนะคะ เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วร้อนอยู่หน้าบ้านแล้วเย็นสบาย ค่ะเพื่อน กลับแล้ว ได้แล้วก็กลับแล้ว กลับแล้วจ้า เดี๋ยวจะไปเก็บไอ้ใบหม่อน เดี๋ยวจะไปขอใบหม่อนจากป้าก่อน ตัดทิ้งซะแล้ว จะไม่เก็บเต็มกำมือแล้ว น่าจะพอได้แล้วเยอะมากล่ะเลี้ยงไว้ ไม่ผักอะไรเนาะผักกินได้หรือเปล่าอ่อมเขาบอกว่าทิ้งซะแล้ว จะมาเก็บเลี้ยงไว้ ไม่ผักอะไรเนาะผักกินได้หรือเปล่าอ่อมเขาบอกว่า ตรงโน้นก็เยอะอยู่ ไม่ได้เอาถุงมาใส่ด้วยเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วร้อน อยู่หน้าบ้านแล้วเย็นสบายค่ะเพื่อนอยู่หน้าบ้านไปก่อนแป๊บนึงค่ะดูวิวสวยๆดูวิวสวยๆไปก่อนโอ้ยปลาสวยงามปลาหางนกยูงแล้วไปเก็บใบหม่อนจ้ามาถึงแล้วเจ้าของเก็บใบหม่อนไปชงน้ำแบบน้ำชากิน เจ้าของไม่อยู่เจ้าของไปไหนเนาะต้องไปหาเลี้ยงไว้ไม่ผักอะไรเนาะผักกินได้หรือเปล่าอ่อมเขาบอกว่าต้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่มากแล้วไปเก็บใบหม่อนจ้ามาถึงแล้วเจ้าของเจ้าของก่อน ไปถามเจ้าของก่อนว่า ตรงโน้นก็เยอะอยู่ ไม่ได้เอาถุงมาใส่ด้วยกลับแล้ว ได้แล้วก็กลับแล้ว กลับแล้วจ้า ต้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆต้นใหญ่มาก เพิ่งจะร่วงก็มีเลยเอาไม่หมด เอาไม่หมด แค่นี้พอ แค่กินพอกินพอ ถ้าตัดมันก็จะออกลูกเยอะ ก็ออกลูกเยอะ ถ้าตัดมันก็จะออกลูกเยอะ ก็ออกลูกเยอะ ถ้าตัดมันก็จะออกลูกเยอะ ก็ออกลูกเยอะ สวัสดีค่ะ อันนี้ไปเก็บแค เก็บแค ถ้าตัดมันก็จะออกลูกเยอะ ก็ออกลูกเยอะ ก็อยู่ไม่ไกลกันค่ะเพื่อนๆเดินมาก็ถึง ใบมัน เจ้าของไปไหนเห็นแต่รถจอดอยู่ เจ้าของไปไหนเนาะเห็นแต่รถจอดอยู่ค่ะ เก็บใบหม่อนไป ชงน้ำแบบน้ำชากิน เจ้าของไม่อยู่เจ้าของไปไหนเนาะต้องไปหา ถ้าตัดมันก็จะออกลูกเยอะ ก็ออกลูกเยอะ ของอยู่ไหมเนาะ เจ้าของบ้านอยู่ไหมเนาะ เอา ไปตัดวิวสวยๆวิวสวยๆไปก่อน โอ้ย ปลาสวยงามปลาหางนกยูง ตรงนู้นก็เยอะอยู่ ไม่ได้เอาถุงมาใส่ด้วย สวัสดีค่ะ อันนี้ไปเก็บแค เก็บแค เอามาต้มกิน เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วร้อนอยู่หน้าบ้านแล้วเย็นสบาย ค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะ อันนี้มาเก็บแค เก็บแค กลับแล้ว ได้แล้วก็กลับแล้ว กลับแล้วจ้า เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วร้อน อยู่หน้าบ้านแล้วเย็นสบาย ค่ะเพื่อน เลยเอาไม่หมด เอาไม่หมด แค่นี้พอ แค่กินพอกินพอ เลี้ยงไว้ นี่ผักอะไรเนาะ ผัก กินได้หรือเปล่า อ่อมเขาบอกว่า ถ้าตัดมันก็จะออกลูกเดี๋ยว